สืบเนื่องจากนะครับแบบฝึกหัดที่ให้เป่า mouthpiece เดียวๆเลย แล้วก็ไล่เป็นสเกลนะครับ เริ่มจากตัวเสียงตัวลานะครับ แล้วก็ถอด mouthpiece ออกมาแล้วเป่าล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 าให้ได้นะครับ มันทำให้ปากเราเนี่ยจับระดับ pressure ได้ได้แม่นยำมากขึ้น คราวนี้ไอ้ color หนึ่งนะครับ หรือว่าสีสันหนึ่งในการเล่นแซกโซโฟนก็คือการ bending ใช่ไหมครับ การ bend เนี่ยมันจะต้องจำจำเป็นมันจำเป็นมากที่จะต้องเจอเสียงของมัน ไม่ใช่ว่าพอ bend ไปจะเจอปุ๊บ เกือบเกือบจะเจอแล้วเอาตกลงอีกละ มันจะทำให้มันต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ intonation เป๊ะนะครับ วิธีการนะครับอืมลองฝึก lesson นี้ดูอันนี้ดีนะ พี่โก้เป่าโน้ตอะไรก็ตามเนี่ย พี่พี่จะสามารถพี่จะทำให้มัน bend ลงสอง semitone หรือว่าหนึ่งเสียงเต็มนะครับสอง semitone ก็เท่ากับหนึ่งเสียงเต็มนะครับ อย่างเช่นพี่โก้จะเป่าตัวโด ให้เป่าโด โดลงมาเป็นทีแฟตโดให้ได้นะครับ เอาไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะนะ จะเป่าตัวทีก็ต้องได้ตัวลาด้วย จะเป่าตัวลา ก็ต้องได้ตัวซอนด้วยนะครับ ใช้มือจับคางดึงลงกันก็ได้นะ ซอนซอน sharp นะครับ ก็ต้องได้ฟา sharp ด้วย จำเป็นมากที่ต้องได้ intonation ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ